สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์อ่านระหว่างบรรทัดนะครับซึ่งเขียนโดยคุณสันติสุข มะโรงศรีแล้วก็ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์แนวหน้านะครับวันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่3เดือนกรกฎาคมปี พุทธศักราช2566นะครับ หัวข้อที่คุณสันติสุขให้ไว้เนี่ยคือประธานสภาและนายกรัฐมนตรีเพื่อบั่นเซาะสถาบัน แล้วตามด้วยเครื่องหมายคำถาม3คำถามด้วยกันนะครับ เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้ครับ วันอังคารที่4กรกฎาคมนี้นะครับ ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยจะมีการประชุมเพื่อพิจารณาเลือกประธาน หลังจากนั้นก็คาดว่าสัปดาห์ถัดไปนั่นแหละครับก็จะมีการนัดประชุมรัฐสภาเพื่อพิจารณาเห็นชอบบุคคลที่ สมควรดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนต่อไป กล่าวได้ว่าช่วงเวลานี้เนี่ยคือช่วง7วันอันตรายกำหนดอนาคตของประเทศไทยเลยนะครับใคร จะเป็นประธานรัฐสภาหรือผู้นำฝ่ายนิติบัญญัติใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีหรือผู้นำฝ่ายบริหารแล้วประเทศไทย จะถูกนำพาไปในทิศทางไหน ในสภาวะภูมิรัฐศาสตร์ของโลกที่กำลังแหลมคมอยู่ในขณะนี้เนี่ยนะครับ การเมืองในประเทศก็มีกลุ่มบุคคลพยายามจะบั่นเซาะพยายามจะบ่อนทำลาย พยายามจะสั่นคลอนสถาบันพระมหากษัตริย์ปลุกปั่นเยาวชนให้ด้อยค่าชิงชังรากเหง้าความเป็นมาแล้วก็สถาบันสำคัญของประเทศ ยุยงแบ่งแยกประเทศชาติและประชาชนพยายามจะแก้ไขกฎหมายหรือว่ายกเลิกกฎหมายที่ให้ความคุ้มครองสถาบันพระมหากษัตริย์ ตลอดจนลบล้างความผิดให้คนที่เคยจาบจ้วงล่วงละเมิดสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างรุนแรง ประการที่1ครับ กรณีนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลซึ่งเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคก้าวไกลเนี่ยประกาศชัดเจนครับว่าจะเดินหน้าแก้มาตรา112ให้ได้ พิธาเนี่ยบอกว่าอย่างนี้นะครับบอกว่าถ้ามีเรื่องของการที่จะไม่ได้รับความเห็นชอบเนื่องจากจะเดินหน้าแก้มาตรา112เนี่ย ก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลใจนะครับ เพราะถือว่าเป็นการนำเสียงของประชาชนไปปะทะกับสถาบันโดยตรงซึ่งไม่เหมาะสมและก็อันตรายดังนั้นอย่านำเอาเรื่องนี้มาเป็นข้ออ้างอีกเลยครับ นี่เป็นคำพูดของพิธานะครับ พิธาพูดแบบนี้สันติสุขก็เลยบอกอย่างนี้ครับบอกว่าผมเนี่ยกลับเห็นว่านายพิธาต่างหากที่กำลังจะนำเสียงของประชาชน ไปชนกับสถาบันนะครับ สถาบันไม่ได้มาเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้เลยครับคนที่จะเป็นผู้นำประเทศ คนที่จะเป็นผู้นำรัฐบาลหรือคนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย จะต้องเป็นตัวแทนของประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับ ต้องจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ต้องรับฟังเสียงของคนทั้งประเทศไม่ใช่มาอ้างเสียงของคนกลุ่มหนึ่งแล้วก็จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็ทำตามความต้องการของตนเองและพวกพ้องโดยที่ไม่รับฟังเสียงของคนไทยทั้งประเทศ เสียงประชาชนที่เขาสนับสนุนการแก้มาตรา 112 เนี่ยคือเสียงข้างน้อย ในประเทศไทยนะครับพิธาครับ เพราะแม้แต่ในพรรคร่วมรัฐบาลเองเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็ไม่เอาด้วยนะครับถึงไม่สามารถจะใส่เอาไว้ใน MOU ได้ยังไงล่ะครับ แม้แต่คนที่เลือกพรรคก้าวไกล14 ล้านเสียงก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะสนับสนุน คนส่วนมากเลือกด้วยเหตุผลอื่นๆเช่นภาพลักษณ์ของคนรุ่นใหม่เบี้ยคนชรา 3,000 บาทเรื่องค่าแรงขั้นต่ำทันที450 บาทแล้วก็อีกสารพัดเรื่องนี่แหละครับ และยังถูกทำให้เข้าใจผิดอีกว่าการแก้มาตรา 112 เนี่ยแก้เพื่อให้สถาบันมั่นคงสถาพร แต่แท้จริงแล้วไม่ใช่เลยครับ เป็นการแก้เพื่อลดการคุ้มครองสถาบันพระมหากษัตริย์เปิดช่องให้คนเนี่ยจาบจ้วงล่วงละเมิดสถาบันได้โดยที่ไม่ต้องรับโทษหรือได้รับโทษน้อยลง นี่คือประการที่1ประการที่2ครับ พรรคก้าวไกล เคยเสนอร่างแก้ไขมาตรา 112 มาแล้วนะครับในสมัยประชุมที่แล้วแต่ ไม่ได้ถูกบรรจุเข้าระเบียบวาระการประชุมสภาผู้แทนราษฎร ประธานสภาในขณะนั้นเนี่ยพิจารณาว่าอาจจะขัดกับรัฐธรรมนูญมาตรา 6 เลยไม่บรรจุเข้าระเบียบวาระ สำนักการประชุมเขาได้ให้ความเห็นทางกฎหมายสรุปได้ว่าอย่างนี้นะครับ ร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เนื่องจากมีบทยกเว้นความผิดกับบทยกเว้นโทษกรณีถ้าเป็นการติชมแสดงความเห็นหรือแสดงข้อความใดโดยสุจริตเพื่อรักษาไว้ซึ่งการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เพื่อธำรงไว้ซึ่งรัฐธรรมนูญหรือเพื่อประโยชน์สาธารณะ ถ้าผู้ถูกกล่าวหาพิสูจน์ได้ว่าเรื่องนั้นเป็นความจริง ผู้นั้นไม่ต้องรับโทษ แต่ห้ามมิให้พิสูจน์ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเป็นอยู่ส่วนพระองค์และการพิสูจน์ไม่เป็นประโยชน์ต่อประชาชน บทบัญญัติยกเว้นความรับผิดกับการยกเว้นโทษดังกล่าวเห็นว่าน่าจะขัดกับมาตรา 6 ของรัฐธรรมนูญ นี่เป็นประการที่2นะครับ ประการที่3ครับ ประการนี้เป็นประการสำคัญ สำนักการประชุมเนี่ยอ้างอิงคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ 3/2562 แล้วก็ 28 กับ 29/2565 ประกอบความเห็นทางกฎหมายด้วยนะครับ คำวินิจฉัยศาลที่ว่านี้เนี่ย พูดถึงความสำคัญในการดำรงอยู่ของมาตรา 112 บางช่วงบางตอนเนี่ยบอกว่าอย่างนี้ครับ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยได้บัญญัติให้องค์พระมหากษัตริย์ทรงดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะ ผู้ใดจะละเมิดมิได้ จะกล่าวหาหรือฟ้องร้องในทางใดๆมิได้และด้วยพระเกียรติคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ เป็นการผดุงไว้ซึ่งเกียรติยศของประเทศและรักษาคุณลักษณะประการสำคัญของการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข จึงมีความชอบธรรมที่ต้องมีกฎหมายคุ้มครองมิให้มีการละเมิดพระมหากษัตริย์ มาตรา 112 แห่งประมวลกฎหมายอาญาซึ่งกำหนดลักษณะความผิดเป็นพิเศษเพื่อคุ้มครองสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งการกระทำความผิดดังกล่าวย่อมก่อให้เกิดผลกระทบต่อความมั่นคงของรัฐเพราะพระมหากษัตริย์เป็นสถาบันหลักของการปกครองระบอบประชาธิปไตย มาตราดังกล่าวจึงเป็นบทบัญญัติเพื่อการรักษาความมั่นคงของรัฐหรือเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชนตามมาตรา 45 วรรค 2 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย อันเป็นเงื่อนไขแห่งการจำกัดเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นเพื่อพิทักษ์ปกป้องพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทหรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ไม่ให้ถูกล่วงละเมิดโดยการหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายได้โดยง่ายจึงไม่มีการบัญญัติเหตุยกเว้นความผิดหรือยกเว้นโทษไว้เห็นไหมครับ ส่วนคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ 3/2562 เนี่ย ก็คือคำวินิจฉัยยุบพรรคไทยรักษาชาตินั่นแหละครับ นี่คือประการที่3ประการที่4ครับ ในเมื่อพรรคก้าวไกลเนี่ยเคยเสนอขอแก้ไขมาตรา 112 มาแล้วแต่ไม่สำเร็จเนี่ยนะครับจะโดยรู้หรือว่าควรจะรู้ว่ามีเนื้อหาที่ส่อว่าขัดกับรัฐธรรมนูญอย่างร้ายแรงก็ตาม แต่พรรคก้าวไกลก็หาที่จะนำพาไม่แหละครับโดยไม่แก้ไขร่างแล้วก็เสนอให้ประธานสภาในขณะนั้นพิจารณาอีกรอบหนึ่ง มาถึงการเลือกตั้งคราวนี้เนี่ยพรรคก้าวไกลร่วมกับคณะก้าวหน้านำเอาประเด็นแก้ไขมาตรา 112 กลับมาใช้หาเสียงทางการเมืองพ่วงไปกับนโยบายลดแลกแจกแถมต่างๆซึ่งส่อเจตนานะครับว่ามุ่งหวังจะได้คะแนนเสียงจากประชาชนเนี่ยเอาไปเป็นแรงกดดันทางการเมืองเท่านั้นเอง นี่คือประการที่4ประการที่5ครับ หลังการเลือกตั้ง เมื่อได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลแล้ว ไม่สามารถที่จะใส่เรื่องการแก้ไขมาตรา 112 เอาไว้ใน MOU ได้เพราะว่าเสียงข้างมากที่แท้จริงเนี่ยเขาไม่เอาด้วยนะครับ พรรคก้าวไกลก็เลยเปิดเผยเองเลยว่าจะต้องได้เก้าอี้ประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นคนของพรรคก้าวไกลเท่านั้น จะได้เสนอกฎหมายต่างๆของพรรคก้าวไกลเข้าสู่สภาอย่างสะดวกนั่นรวมถึงร่างแก้ไขกฎหมายมาตรา 112 และร่างกฎหมายนิรโทษคดีการเมืองรวมถึงผู้กระทำผิดในมาตรา 112 ด้วยนะครับ นี่เป็นประการที่5ประการที่6ครับ นายคำนูณสิทธิสมานซึ่งเป็นสวเป็นสมาชิกวุฒิสภา ได้อธิบายความเอาไว้บอกว่าอย่างนี้ครับ คำนวณบอกว่าความเห็นทางกฎหมายของสำนักการประชุมสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรเมื่อปี 2564 เนี่ย มีความสำคัญมากนะครับสำคัญมาจนถึงวันนี้เพราะว่าเมื่อมีผู้ยื่นคำร้องต่ออัยการสูงสุดขอให้ส่งความเห็นต่อศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยสั่งการให้พรรคก้าวไกลเนี่ยยกเลิกการเสนอแก้ไขมาตรา 112 เพราะมีลักษณะเป็นการใช้ สิทธิเสรีภาพเพื่อล้มล้างระบอบการปกครองตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 อัยการสูงสุดเนี่ย ได้ขอทราบความเป็นมาและข้อวินิจฉัยทางกฎหมายของประธานสภาผู้แทนราษฎร ของรองประธานสภาผู้แทนราษฎรเมื่อปี 64 กับปี 65 ขอมายังสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรด้วยนะครับ และสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยก็ได้จัดทำคำชี้แจงตอบกลับไปเรียบร้อยคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญทั้งสองฉบับโดยเฉพาะฉบับที่ 28 กับ 29/2555 ที่กล่าวถึงมาตรา 112 โดยตรงเนี่ยตรงนี้แหละครับมีความสำคัญมากเช่นเดียวกัน เพราะกรณีมาตรา 49 นี้ในที่สุดแล้วเนี่ยนะครับมีความเป็นไปได้ที่จะถึงศาลรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัยชี้ขาดอีกครั้งหนึ่งนี่คือประการที่ 6 ประการที่ 7 ครับ ว่าที่ประธาน จะกลายเป็นสะพานบั่นเซาะสถาบันหรือไม่ เอาอย่างนี้นะครับล่าสุดเนี่ย การประชุมหารือระหว่างพรรคก้าวไกลกับเพื่อไทยก็วงแตกไปอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ ชัดเจนตามที่มีการวิเคราะห์กันมาตั้งแต่แรกว่าพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยขัดแย้งกันมาโดยตลอด ต่างฝ่ายต่างก็ต้องการเก้าอี้ประธานสภาเป็นของพรรคตนเอง พรรคก้าวไกลเนี่ยต้องการใช้เก้าอี้ประธานสภาเพื่อผลักดันร่างกฎหมายของพรรคโดยเฉพาะการแก้ไขมาตรา 112 นั่นเสมือนกับเป็นสะพานบั่นเซาะสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ แต่สันติสุขบอกว่าต้องฟันธงอีกครั้งหนึ่งว่าสสพรรคเพื่อไทย จะได้รับการเลือกจากสภาผู้แทนราษฎรด้วยเสียงข้างมากให้เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎร นี่เป็นประการที่ 7 ประการที่ 8 ครับ ถ้าจะถามว่าแล้วว่าที่นายกรัฐมนตรีที่จะเอาประชาชนไปชนกับสถาบันล่ะครับ คืออย่างนี้นะครับ ในการพิจารณาลงมติให้ความเห็นชอบบุคคลที่สมควรเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยอย่าลืมว่านายกรัฐมนตรีจะต้องเป็นบุคคลที่มีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ อย่าลืมว่าสวทุกคนจะต้องปฏิบัติตามคำปฏิญาณตนก่อนเข้ารับหน้าที่สมาชิกวุฒิสภา ถ้าจำกันได้นะครับ เคยยืนขึ้นในที่ประชุมและก็กล่าวปฏิญาณต่อหน้าพระบรมสาทิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งประทับอยู่เหนือบัลลังก์ประธานสภาโดยใช้ข้อความดังต่อไปนี้นะครับข้าพเจ้าและตามด้วยชื่อของสวผู้นั้น ข้าพเจ้าขอปฏิญาณว่าข้าพเจ้าจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเพื่อประโยชน์ของประเทศและประชาชน ทั้งจะรักษาไว้และปฏิบัติตามซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการ ปฏิญาณกันเอาไว้อย่างนี้แหละครับ แต่เมื่อนายพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกลเนี่ยแสดงจุดยืนแสดงท่าทีแล้วก็ประกาศแนวทางดำเนินการจะแก้ไขกฎหมายมาตรา 112 ลดการคุ้มครองสถาบันพร้อมกับประกาศว่าจะสนับสนุนผู้เสนอยกเลิกมาตรา 112 ด้วยเนี่ยนะครับ นอกจากนี้ยังจะผลักดันกฎหมายนิรโทษกรรมผู้กระทำความผิดมาตรา 112 อีกต่างหาก นายพิธาและสสพรรคก้าวไกลยังมีพฤติกรรมเกื้อหนุนช่วยเหลือผู้ที่ถูกดำเนินคดี 112 แนวร่วมม็อบ 3 นิ้วที่เป็นปฏิปักษ์ต่อสถาบัน โดยที่แกนนำม็อบ 3 นิ้ว 3 รายเคยปราศัยเรียกร้องให้มีการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์เนื้อหาบางส่วนคือการยกเลิกมาตรา 6 ของรัฐธรรมนูญแล้วก็อาจจะเสนอยกเลิกกฎหมายอาญามาตรา 112 นิรโทษกรรมคดี 112 ด้วยนั่นเอง ยกเลิกมาตรา 6 เนี่ย เคยถูกศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยชี้ขาดไปแล้วนะครับว่าจะเป็นการล้มล้างการปกครองตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ 19/2564 เมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยชี้ว่าการกระทำของบุคคลทั้ง 3 เป็นการเซาะกร่อนบ่อนทำลายการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ดังนั้นสันติสุขสรุปอย่างนี้นะครับว่าในการเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งนี้เนี่ย ก็คงจะไม่มีสวคนไหนบังอาจจะเนรคุณกับสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างแน่นอนนะครับ